ครับผมจากเสียงร้องสด โอเคครับผม
โอ้โห บทเพลงนี้
ไอ้หนุ่มรพช
มาแล้วนะครับ ยิ่งคิด ยิ่งคิดยิ่งกลุ้มหนุ่มรอพ่อชอ ทนซ้ำซ้อ โมซออยู่แคมป์กลางป่า
ที่ Shopee 33 ถูกสุดเที่ยงคืนถึงตี 2 ลดสูงสุด 80% 3 มีนาคมนี้ซื้อเลยที่
แดดร้อนลำบากตากฝน ทนเหนื่อยเมื่อยล้า เร่งพัฒนาสร้างทางสัญจร ขาดรักเคียงข้างอ้างว้างเหลือดี เหมือนเป็นบุญพี่ โชคดีได้พบควันนอง เส้นทางบังเอิญผ่านไป
ยิ่งคิดยิ่งกลุ้มหนุ่มรอพอ
ใกล้ บ้านงามงอ คนสวยสาทรบ้านอยู่หลังเดียว ที่ยังจำมัน รักกันหวานล้ำอย่าลืมรถดำคันที่พาเที่ยว ทางรอพอชออาจงอคดเคี้ยวแต่ใจไม่เลี้ยวเหมือนทางหักเห
ย้ายไป
พรุ่งนี้ทางเสร็จแล้วสีแล ต้องจากวังแม่ ย้ายไปสายวังตะเค
คูปองทองลดสูงสุด 2,000 บาท
ย้ายทับไปอยู่ที่แคมป์หนองบัวระเว
ถูกสุดที่
ที่คงว้าเวคิดถึงแต่เธอ
โอ้โหไม่ธรรมดาครับไอ้หนุ่มรพช
เพลงนี้นะครับไอ้หนุ่มรพชนะครับ
จากเสียงโตโน่โตชัยภูมิสติ
สันติดวงสว่างนะครับร้องเอาไว้นะครับเมื่อ
พ.ศ.
ประมาณปี 2530 นะครับ
2530 โอ้โห
ก็
เก่ามากเลยนะ
เรียกว่า
ถ้าเกิดทันก็ถือว่าวาสนาถ้าเกิดไม่ทันก็ฟังไว้นะครับนะ
ร้อง ให้กับ ประมาณนี้เนาะประมาณ